สวัสดีจ้ามาหลังวัด <coughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวดูหน้าวัด อันนี้ด้านหลังออกค่ะ พอเดี๋ยว ลุงเขาจะมารับ กลับบ้าน มาทำบุญมาตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์ ตอนเย็น วันนี้วันอาทิตย์ กลับบ้าน วัดนี้พินก็เคยมาแล้วแต่ว่าพินไม่เคยมานอน เคยมาทำบุญมาอะไรแต่ไม่เคยมานอน วัดนี้ก็เคยถ่ายทิ้งแล้วตอนที่ว่าทอดผ้าป่า นี่นะคะหน้าวัด นี่หน้าวัดนะคะ หน้า หน้าวัด อย่าถามนะคะว่าวัดอะไรชื่ออะไร รู้แต่เขาพามากับมา ป้าแกพามาทำบุญ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ วัด มีญาติโยมมาทำบุญ อะไรอะเขาเรียกอะไร มาทำบุญอัน อะไร ผ้าย้อมผ้า เอ่อ ผ้าสบงวะ เองก็เรียกไม่ถูก เดี๋ยวเดินรอบๆจะเดิน วัดเนี้ยลูกสาวก็เคยมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดวันลอยกระทงตอนโน้นน่ะนะแล้วหลายปีแล้ว ที่ลูกสาวมา <coughs> นี่ก็จะทำอะไรอีกเนาะ บ้านนี้ บ้านนี้ก็จะทำอะไรจะทำทางบ่ นั่น มีก้อนหิน เป็นแม่น้ำ บ้านอยู่ติดแม่น้ำนี่ก็ดีเนาะ ได้ วิวทัศน์สวยดี ด้านข้าง ได้กลิ่นเขาเออก่อไฟทำความร้อน กลิ่นไฟหอม หอมกลิ่นไม้ ไม้เขาเผาทำความร้อน ไม้ฟืนเนี่ยไว้ทำความร้อน เดินไปมันจะลื่นไหม นี่เครื่องผ่าฟืนนะคะ เครื่อง เครื่องตัดไม้ค่ะ ตัดฟืน ตัดไม้ เฮ้ยจักรยานด้วย ใครนอกปั่นจักรยาน ดีเนาะ มีน้ำ ให้ไปนั่งกิน อันปิ้งย่างกันตรงนั้นได้แล้วน่ะนะ มีที่ปิ้งย่าง อ่า นั่งได้สะพานแม่น้ำลงได้สองด้าน อันนั้นก็ลงได้ ฝั่งโน้น เล่นน้ำ คิดว่ามีผู้คนมาเล่นน้ำมั่งแถวนี้ เพราะมันบ้านคนแล้ว มันมีบ้านคนด้วยอะค่ะ มันเป็นบ้านคน แล้วก็กินปิ้งย่างกันอยู่ตรงนี้ เนี่ย ปิ้งย่าง แถวนี้บ้านคนเยอะ ตอนเนี่ยแหละ ประมาณเนี่ยแหละ วัดออกได้หลายด้าน แต่คนจะออกเนาะ โอ้ย ลงจอดรถ เนี่ยแหละ แล้วรอลุงมารับ ลุงขับรถมารับ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ